สวัสดีค่ะเด็กๆ เราพบกันเป็นสัปดาห์ที่ สิบสาม วันนี้ครูกิ๊กจะพาเด็กๆ มาเรียนรู้หน่วยของเล่นของใช้ เรื่องของเล่นของใช้ในชีวิตประจำวัน แต่ก่อนอื่นเราไปฟังเพลงเก็บของเล่นกันก่อนนะคะ
มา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 พวกเรามามาวันนี้นะเรามาเล่นกัน เด็กผู้หญิงชอบเล่นตุ๊กตา เด็กผู้ชายส่วนนักชอบเล่นเครื่องบิน เล่นเกมตัวต่อดีไหมดีไหมหรือจะเล่นรถไฟออกวิ่ง เล่นเสร็จแล้วจะทำยังไงเล่นเสร็จแล้วจะทำยังไงมามาช่วยมาเก็บด้วยกัน เล่นเสร็จแล้วนะตุ๊กตา อีกเครื่องบินเราเก็บเข้าที่เดิม ตัวต่อที่รื้อออกมา รถไฟด้วยนะก็เก็บที่เดิมเพื่อพรุ่งนี้จะเล่นอีกครั้งเพื่อพรุ่งนี้อยากเล่นอีกครั้งจะได้รู้ว่าอยู่ตรงไหน
เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆ เนื้อหาในเพลงพูดถึงอะไรกันบ้างคะ ของเล่น เมื่อเด็กๆมาโรงเรียน เด็กๆจะเห็นของเล่นไม้บล็อก ทำจากไม้ มีรูปร่าง รูปทรง แตกต่างกัน เด็กๆสามารถนำมาต่อเป็นรูปร่างต่างๆ ตามจินตนาการได้ อุปกรณ์ร้อยเชือกจะมีรูอยู่ตรงกลาง ให้เด็กๆร้อยใส่เชือกเพื่อฝึกกล้ามเนื้อมือกับตาให้ประสานสัมพันธ์กัน นอกจากนี้ก็ยังมีลูกบอล เลโก้ ตุ๊กตา และของเล่นอื่นๆอีกมากมายเลยนะคะ เอาไว้เด็กๆมาโรงเรียน เรามาเล่นของเล่นที่ห้องเรียนครูกิ๊กกันนะคะ ของเล่นที่ครูกิ๊กนำมาให้เด็กๆดูนั้น มีไว้สำหรับเล่น เพื่อความสนุกสนาน เพลิดเพลิน ทำให้เด็กๆเกิดจินตนาการ และความคิดสร้างสรรค์ รวมทั้งเป็นการฝึกพัฒนาการ กล้ามเนื้อต่างๆ ให้เด็กๆแข็งแรงค่ะ ต่อไปเราจะไปดูของใช้ เมื่อเด็กๆมาโรงเรียนของใช้ที่เด็กๆจะได้พบเห็น เอี๊ยมกันเปื้อน เด็กๆจะต้องใส่มาจากที่บ้านเลยนะคะ ที่นอนมีไว้สำหรับปูนอนตอนกลางวันนั่นเองค่ะ แก้วน้ำ แปรงสีฟัน ยาสีฟัน เพื่อให้เด็กๆทำความสะอาดฟัน แป้ง ใช้ทาบริเวณหน้าของเด็กๆ อุปกรณ์เครื่องเขียน ดินสอ ยางลบ สีไม้ สีเทียน อุปกรณ์นี้มีไว้ให้เด็กๆใช้ในห้องเรียน ซึ่งของใช้ที่ครูกิ๊กได้แนะนำเด็กๆ ก็จะเป็นของใช้ที่จำเป็น ที่ต้องใช้ในชีวิตประจำวันของเด็กๆนะคะ และเมื่อเราเล่นของเล่นหรือของใช้เสร็จแล้ว เราจะต้องเก็บของเล่นของใช้เข้าที่ให้เรียบร้อยนะคะ ถ้าเด็กๆดูวิดีโอนี้จบลงแล้ว เด็กๆคนไหนเป็นคนเก่ง ถ่ายภาพหรือวิดีโอ ตอนที่เด็กๆเก็บของเล่นหรือของใช้เข้าที่ ส่งมาให้ครูกิ๊กชมกันด้วยนะคะ วันนี้ครูกิ๊กขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ